โอเคครับ คลิปที่ 2 เป็นการต่อสายแก๊สนะครับ สายแก๊สนะครับ สายแก๊สเนี่ยก็คือจะต่อจากหัวตัว regulator ของแก๊สออกมานะครับ ตัวนี้เป็นชุด low นะครับ จะใส่กับชุด low หรือว่าชุด high ก็ได้นะครับ ต่อเข้ามานะครับ ตรงฝั่งขาเข้านะครับ ก็จะมีลูกศรนะครับเนี่ยลูกศรทิศทาง นะครับ ทิศทางการไหลของแก๊สนะครับ จากด้านขวาออกด้านซ้ายไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ติดลูกศรไว้ที่ตัวกล่องด้วยนะครับ แล้วก็ออกไปไหนนะครับ ก็ไปเข้าที่ตัว หัวนะครับ หัวเตาแก๊สนะครับ โอเคนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ ต่อตามนี้เลยนะครับ เข้าฝั่งนี้แล้วก็ออกนะครับ ตรงจุดต่อนี้ก็ ต่อให้แน่นนะครับ ต่อให้แน่นอย่าให้หลุดหลวมนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็น คลิปต่อสายแก๊สนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะ สอนวิธีการ ตั้งค่าหัวจุดนะครับ